สวัสดีค่ะมาพบกับไลฟ์สดของสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราในช่วงเย็นก่อนเลิกงานนะคะวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตเนาะรถกระบะที่มีในสต็อกของเรานะคะแล้วก็รถที่ว่างยังมีว่างๆอยู่นะคะลูกค้าแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มองหารุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามการ์ดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถตอนเดียวรถ4ประตูนะคะอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะมีให้เลือกเกือบทุกรุ่น มีให้เลือกเกือบทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu Ford Nissan หรือว่าจะเป็น Mitsu นะคะวันนี้ก็จะ ให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะประมาณ 4-5 คันเนาะหรือลูกค้าท่านใดที่ดูรถมีรถที่มีอยู่ในสเปคหรือว่ารถที่สนใจอยู่แล้วนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยว่าอยากดูรถที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อตอนบ่ายหรืออยากดูรุ่นอยากดู ผ่อน 3,000 กว่าบาทอยากดูรถเก๋งผ่อนประมาณ 4,000 ใช้ดาวเท่านี้ผ่อนเท่าไหร่ลูกค้าสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามการ์ดได้เลยนะคะแล้วก็ ลูกค้าที่รับชมอยู่นะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่การ์ดฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากที่ท่านกดแชร์ไปเนาะถ้าลูกค้าเนาะคนรู้จักอยากเข้ามา ทำสัญญานะคะอยากได้รถแล้วท่านแนะนำเข้ามาออกรถกับเราเราให้ค่านำพาสูงสุดถึง 5,000 บาทนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกรทำไร่ทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็พนักงานขับแกร็บฟู้ดฟู้ดแพนด้ารับเหมาก่อสร้างออกได้ทั้งหมดเลยนะคะพิเศษนะคะสำหรับ ข้าราชการเนาะบรรจุแค่เดือนเดียวนะคะก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะก็เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะหลักๆบัตรประชาชนนะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่สะดวกเข้ามาเซ็นสัญญาจองไว้ก่อนนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะในการทำสัญญาจองหรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินดาวน์นะคะหรือโปรโมชั่นตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะคะมีโปรฟรีดาวน์แล้วก็โปรคืนทุนสูงสุด 100,000 บาทนะคะ ยังไม่พอนะคะขับฟรี 90 วันก็ยังอยู่นะคะพิเศษลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะเราให้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะแล้วก็ยังมีโปรช่วยผ่อนนะคะ 0% 12 เดือนแรกนะคะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วไทยเลย 1 ปีเต็มนะคะแล้วก็บริการหลังการขาย 1 เดือนหรือ 5,000 กิโลเมตรนะคะของแถมให้จุกๆเลยแล้วก็ก่อนส่งมอบนะคะมี บริการตรวจเช็คของเหลวนะคะระบบไฟกว่า 40 รายการเลยนะคะก่อนส่งมอบมีทั้งพวกน้ำมันเครื่องฟิล์มกระจกยางแล้วก็ ยางอะไหล่แม่เหล็กแม่แรงคือเช็คให้ครบ ทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าก่อนส่งมอบแล้วก็บริการส่วนนี้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามารับชมอยากมาเยี่ยมชมรถหรือว่าเข้ามาทำสัญญาจองนะคะเต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะลูกค้าอยู่ ตรงข้ามปตท.บ้านน้ำพาเลยนะคะ ลูกค้าพิมพ์ใน Google Map ว่าสมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาปตท.บ้านน้ำผานะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่ไม่ชำนาญเส้นทางนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามแอดมินเราก่อนได้นะคะ หรือคอมเมนต์เบอร์โทรเข้ามาที่ใต้ไลฟ์สดนี้เลย ไม่รอช้านะคะ ไปดูเป็นคันแรกนะคะ กับ Blue Power คันนี้ ก็คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะคะ รอบก่อนการไลฟ์สดให้ดูแล้วแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะรอบนี้การล้างให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็คือรถสภาพที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ สวยๆเลยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยคันนี้ราคา 459,000 บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าราคา 459,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นตัว Blue Power นะคะ ลูกค้าเป็น Blue Power รุ่นปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดโปรฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะ ยังไม่พอยังจัดโปรคืนทุนได้สูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะแม็กแถมให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แจ้งว่ามาจากไลฟ์สดของทางเพจนะคะ เข้ามาหน้าร้านแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดนะคะการ์ดแถมใส่แม็กจัดทรงให้เลยนะคะ ไม่ต้องดาวเพิ่มนะคะผ่อนนะคะโปรฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ แจ้งอีกครั้งว่าผ่อนประมาณ 8,500 บาท 84 งวดนะคะ ลูกค้า ใส่แม็กจัดทรงให้หล่อๆเลยนะคะ ไม่ต้องดาวเพิ่มนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้เวลที่อีแม็กไม้ย่างใหม่เลยนะคะดาวเพิ่ม 19,000 บาทนะคะคันนี้ก็อย่างที่การ์ดเคยแจ้งนะคะ จะเป็น ติดเครื่องเสียงมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ เช็คตัวเช็คให้อีกทีนะคะ ทั้งของเหลวแล้วก็ระบบไฟนะคะคันนี้ก็ด้านใน สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีสปาห้องเครื่องภายในให้อีกรอบนึงนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง 1.1.9 นะคะ 1,900 ซีซีใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ลูกค้าใช้เชื้อแล้วก็คันนี้ราคา 459,000 บาท เป็นราคาเงินสดนะคะ เงินผ่อนแบบฟรีดาวน์จะอยู่ที่ 450,000จะอยู่ที่ขออภัยค่ะ 8,500 บาท 84 งวดนะคะสำหรับคันนี้สามารถจัดโปรฟรีดาวน์แล้วก็จัดโปรคืนทุนได้สูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ เป็นตัว เปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า 459,000 บาทเนาะเป็นตัว 1.9 เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็คันนี้ก็คือ จะมีสต็อกอีกประมาณ 3-4 คันนะคะ ใครลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดลูกค้าสามารถจองได้เลยนะคะหลังจากสัญญาอนุมัติลูกค้าก็สามารถรับรถได้เลยนะคะ ก็คือระยะเวลาเก็บรายละเอียด แล้วก็ทำสัญญาก็ไล่เลี่ยกันนะคะ ประมาณไม่เกิน 3 วันก็สามารถรับรถออกไปใช้งานได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้โปรคืนทุนอยากได้ อยากให้ช่วยเรื่องเอกสาร อยากให้ช่วยเรื่องอาชีพก็ทัก inbox เข้ามาสอบถาม ทางแอดมินเราเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรายินดีดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มีรถใช้เนาะรุ่นนี้ก็มีทั้งตัวสูงก็มีนะคะ ลูกค้าตัวสูงจะเป็นสีขาวเนาะท่านใดที่ รอติดตามชมอยู่นะคะ กดติดตาม ดาวนะคะกดดาวอยู่หน้าเพจนะคะเดี๋ยวจะมีอัปเดตนะคะไลฟ์สดให้ดูทุกวันเลยเดี๋ยวไปดูกันต่อมิตซู4ประตู คันนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มนะคะลูกค้า สวยๆเลยคันนี้ล้างขึ้นมาจอดรถไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะคะคันนี้ลูกค้าเข้ามาใหม่ก็ล้างขึ้นมาจอดเลยคือรถมันสภาพนางฟ้าสวยๆอยู่แล้วนะคะคันนี้ก็ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะไฟเลี้ยวอยู่หูกระจกแล้วก็มีคิ้วกันสาดนะคะแล้วก็บันไดข้างนะคะ ชุดแต่งรอบคันสวยๆเลยคันนี้นะคะแม็กนะคะแม็กเดิม ของตัวมิซูสวยๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้จะเป็นตัว 2.4 พัทนะคะเป็นตัวแอดลีดนะคะเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดารุ่นปี 2018 2018 ก็ประมาณพศ 61 นะคะลูกค้า 2018 ประมาณพศ 61 ราคา 579,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นะคะถ้าเป็นยาวตลอดอายุสัญญาเลยก็ประมาณ 1,800 บาทนะคะหรือว่าถ้าเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ 12 เดือนแรกผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าผ่อน 7,000 กว่าบาทเนาะสำหรับ ตัวเจ้า Mitsubishi Atlis คันนี้นะคะ 2.4 นะคะเครื่อง 2,400 ซีซีดีเซลนะคะลูกค้าประหยัดน้ำมันอีกเช่นกันนะคะแล้วก็คันนี้ก็มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะท่านใดที่สนใจก็อย่ารอช้านะคะรถมีถ้าเป็นรุ่นนี้มี2คันนะคะตัวหนึ่งจะเป็นตัวรุ่นธรรมดาเนาะคันนี้จะเป็นตัว รุ่นใหม่เลยท่านใดที่สนใจนะคะเงินสดเงินผ่อนก็ขายนะคะลูกค้า สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยภายในนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัย multifunction มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะคะเกียร์ธรรมดา6 speed นะคะมีกล้องหลังให้ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะย้ำว่า ราคานี้นะคะถูกแสนถูก 579,000 บาทราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะผ่อน 1,800 บาท 84 งวดหรือเป็นโปรช่วยผ่อนนะคะ12 เดือนแรกนะคะผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะหรือลูกค้าท่านใดที่ฟังการ์ดไม่ทันสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยว่าอยากได้ทั้งโปรฟรีดาวน์โปรคืนทุนหรืออยากได้โปรช่วยผ่อน 12 เดือนมีรายละเอียดยังไงบ้างต้องใช้เอกสารอะไรบ้างทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากทำสัญญากับเราหรืออยากซื้อเงินสดนะคะก็ซื้อได้นะคะเรามีบริการเซ็นสัญญากับท่านถึงที่แล้วก็ในบริการจัดส่งนะคะเราจัดส่งฟรีในเขตพื้นที่ให้บริการเนาะท่านใดที่อยากได้รายละเอียด ที่การ์ดแจ้งเมื่อกี้ก็คือลูกค้าทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะลูกค้าทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะว่าเครดิตอย่างนี้ต้องใช้อะไรบ้างเครดิตอย่างนี้ต้อง ทำยังไงถึงจะผ่านถึงจะได้รับรถนะคะทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะไปดู Mazda แคปเข้ามาใหม่นะคะลูกค้า เห็นลูกค้า walk in นะคะ สอบถามถามหาเยอะ มากเลยนะคะกับมาสด้าของเรานะคะมาสด้าแคปคันนี้ก็รุ่นปี 15-16 นะคะลูกค้าเครื่อง 2.2 เป็นตัว แคปแบบฟรีสไตล์นะคะลูกค้าก็คือเป็นแคปที่เปิดได้นะคะลูกค้าในส่วนของเบาะแคปด้านหลังนะคะเดี๋ยวการ์ดเบิกมาให้ใหม่อีกทีคันนี้รถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนาะในส่วนของรายละเอียดรอบคันตัวสีนะคะแล้วก็ พวกฟิล์มกระจกน้ำมันเครื่องของเหลวนะคะเดี๋ยวการ์ดจะเปลี่ยนให้อีกทีนึงนะคะหลังจากการมีการทำสัญญาจองหรือมีการเช็คปล่อยหรือว่ามีลูกค้าที่สนใจนะคะบอกว่าอยากดูรถคันนี้ก็ทัก inbox เข้ามาได้เลย คันนี้ราคา 359,000 บาทนะคะลูกค้า 359,000 บาทผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า 6,000 กว่าบาทนะคะเงินสดก็ขายนะคะลูกค้าราคา 359,000 บาทราคานี้นะคะเราใส่แม็กจัดทรงให้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่แจ้งบอกว่ามาจากไลฟ์สดนะคะเราจัดโปรให้เลยนะคะปกติแม็กนะคะจะดาวอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะวันนี้ไลฟ์สดวันนี้นะคะแถมแม็กชุดนี้ให้เลยนะคะฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะราคา 359,000 บาททำสัญญาฟรีดำเนินเรื่องฟรีเอกสารฟรีฟรีจัดโอนพรบภาษีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะคะแล้วก็ ใส่แม็กจัดทรงให้หล่อๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของ ตัวเหล็กด้านหลังตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่ต้องการนะคะเราเปลี่ยนให้ถอดให้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยน liner ให้ใหม่หมดเลยนะคะรอบคันเลยนะคะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะผ่อน 6,000 กว่าบาทนะคะ อะไรนะ รีโวอ่ะเดี๋ยวพาไปต่อกันที่รีโวต่อจากคันนี้เนาะ 359,000 บาทผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ84งวดเครดิตดีฟรีดาวน์ให้เลย สามารถจัดโปรคืนทุนได้สูงสุด 100,000 บาทนะคะสำหรับมาสด้าคันนี้เดี๋ยวไปดูรีโว ลูกค้าอาจจะมาไม่ทันนะคะหรือว่า เดี๋ยวจะพาดูรีโวที่เพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อตอนบ่ายโมงนะคะจะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ รุ่นนี้จะมีสีขาวสีเทานะคะลูกค้ามีทั้งตัวเริ่มต้นตัวไฟฟ้าตัวท็อปมีให้เลือกมากมายเลยคันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะเป็นตัวมือหมุนเนาะ 399,000 บาทนะคะใส่หน้าใหม่ให้รอๆเลยนะคะเป็นโฉมร็อกโคนะคะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะมีให้ครบเลยนะคะด้านหน้าก็ เดี๋ยวดูตรงนี้ เครื่องนะคะเดิมๆไม่มีเยิ้มไม่มีรอยขีดขูดตรงไหนเลยนะคะอักนะคะเม็ดอักอยู่ครบนะคะลูกค้าแผ่นเพจมอกนะคะแล้วก็ ระบบเบรกนะคะ ตัว ABS เนาะมีให้ครบเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ รุ่นปี 2016 3 TE นะคะ อยากได้ลายไหน อยากได้แบบไหนสามารถเลือกได้เลยบอกทางเซลล์ขายได้เลย หรือเข้ามาติดต่อหาการ์ดบอกว่ามาจากไลฟ์สดทางเพจนะคะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะคะ สวยๆเลยคันนี้ เครื่องเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มี จัดแต่งตรงไหนเลยนะคะท่อเดิมเครื่องเดิมอาจจะมีในส่วนของแม็กเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่อยากได้ล้อแม็กแต่งนะคะ เราเปลี่ยนเป็นล้อเดิมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ สวยๆเลยคันนี้เกียร์5 สปีดนะคะ ลูกค้าเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเนาะผ่อนประมาณ 7,400 บาท 84 งวดนะคะสำหรับโปรฟรีดาวน์ของเราผ่อนอยู่ที่ 7,400 บาท 84 งวด ย้ำอีกครั้งว่าฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 บาท 84 งวดจะได้เป็นรีโวโฉมใหม่ไปเลยนะคะ รุ่นปี 2016 ประมาณพ.ศ. 59รุ่นนี้เราสต็อกมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คันแล้ว ท่านใดที่ลังเลใจอยู่นะคะ เข้ามาดูก่อนนะคะ ลูกค้ารับรองได้เลยว่าท่านจะได้รถไปใช้งานนะคะ ใครมาดูก็ถูกใจนะคะ ลูกค้าพร้อมทำสัญญาพร้อมจองเลย
คันนี้มีโปรโมชั่นอะไรครับ
อ๋อถ้า ตอนนี้โปรของเรานะคะจะเป็นโปรฟรีดาวน์นะคะเราจัดโปรฟรีดาวน์ให้นะคะ2นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้โปรคืนทุนเราสามารถจัดโปรคืนทุนได้สูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ในการทำสัญญาดำเนินเรื่องเราทำให้ฟรีทั้งถ่ายเอกสารจัดหาไฟแนนซ์แล้วก็ดำเนินเรื่องตรวจเช็คก่อนส่งมอบก็คือทำให้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวพรบภาษีแล้วก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบทั้ง 40 รายการที่การ์ดแจ้งไป บริการหลังการขาย 1 เดือนหรือ 5,000 กิโลเมตร แล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วไทย 1 ปีเต็มนะคะ บริการนี้แถมให้ฟรีนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสนใจอยากสอบถามเรื่องไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามการ์ดได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยู่ในตัวอำเภอเมืองหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ การ์ดขี่ไปจัดส่งให้ฟรีถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหมิว เดี๋ยวหลังจบไลฟ์สดนะคะการ์ดจะให้ทางแอดมินนะคะ ทัก inbox เข้าไปเพื่อแจ้งโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับค่างวดรายละเอียดตัวรถอีกทีนะคะ เพื่อความชัดเจนในการ ที่จะทำสัญญาหรือการจองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ ไปดู D-Max 399,000 นะคะ เครื่อง 2.5 ก็มีนะคะ ลูกค้าX Series ก็มีไปดู 2.5 คันนี้ก็รถเข้ามาใหม่นะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ จะเป็นตัวล้อกระทะเดิมนะคะคันนี้ 399,000 บาทนะคะผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ ราคาผ่อนเท่าๆกันกับ Revo คันนั้นเลย แต่ตัวนี้จะเป็นตัวไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่อง 2.5 เป็นตัว D-Max นะคะ ลูกค้า All New D-Max เลย แต่คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือว่ารอบคันทำความสะอาดเนี่ยยังอาจจะยังไม่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าด้วยรถเพิ่งเข้ามาเนาะ 399,000 บาท ราคานี้ขายถูกมากเลยนะคะ เราจัดโปรฟรีดาวน์ให้นะคะ ลูกค้าเรายังจัดโปรฟรีดาวน์ให้ปกติเราจัดโปรฟรีดาวน์ให้ทุกคันนะคะ นอกจากว่าลูกค้าอยากดาวน์เพื่อให้ค่างวดลดลง หรืออยากจัดโปรคืนทุนเพื่อที่จะได้เงินกลับไปทำทุนที่บ้าน ก็สามารถจัดให้ได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาหรือเข้ามาหน้าร้านแล้วแจ้ง ข้อมูลนะคะว่าอยากได้แบบไหนรุ่นไหนหรือ อยากได้ราคายังไง เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะคะ ดูล้อเดิมกันแล้วไปดูแบบใส่แม็กจัดทรงให้แบบเท่ๆเลยนะคะคันนี้ 400,000 อ๋อ มีรถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าการ์ดอาจจะไม่ได้ เดินไปฝั่งด้านหลังให้ไปไลฟ์สดให้ลูกค้าดูแต่ว่าเดี๋ยวการ์ดจะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งรูปให้ลูกค้าดูทาง inbox อีกทีเนาะ อยากดูตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ถ้ารถจอดอยู่บริเวณด้านบนนะคะ ฝั่งโชว์นะคะ เดี๋ยวการ์ดพาไปชม แต่ว่าถ้ารถจอดอยู่ฝั่งด้านหลังนะคะ ในส่วนของสต็อก เดี๋ยวการ์ดจะให้ทางแอดมินส่งรูปให้อีกทีนึงนะคะ ก็ขออภัยใน ความไม่สะดวกตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเอาขึ้นมาให้ไลฟ์สดให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดดาวให้เพจของเราด้วยเนาะคันนี้เป็นตัว 2.5 นะคะ เป็น All New Space Cab นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2014 นะคะ ลูกค้าประมาณพ.ศ. 57 ราคาเงินสด 409,000 บาทนะคะ สามารถจัด เป็นโปรช่วยผ่อนได้นะคะ 12 เดือนแรกแล้วก็ พิเศษนะคะ คันนี้ก็จัดโปรให้อีกแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดที่แจ้งว่ามาจากไลฟ์สดของทางเพจนะคะการ์ดแถมใส่แม็กจัดทรงให้ชุดนี้เลยนะคะ ไม่ต้องดาวเพิ่ม จัดแบบฟรีดาวนะคะ รับรถไปรอจ่ายแค่ค่างวดก็พอนะคะ ลูกค้า ตัวเครื่องตัวรอบคันก็แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเก็บรายละเอียดให้นะคะ เปิดแคปได้นะคะ 2.5 เครื่องดีเซล รถรุ่นปี 2014 พ.ศ. 57 409,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 7,800 7,900 นะคะ ประมาณนี้จัดเป็นโปรฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าที่แจ้งว่ามาจากไลฟ์สดนะคะใส่แม็กจัดส่งให้ หล่อๆเลยนะคะไม่ต้องดาวเพิ่มเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะคะในส่วนของกระบะด้านหลัง จะไม่ได้ใส่ liner มาแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่รับไปนะคะแล้วอยากได้ liner ด้านหลังการ์ดเบิกให้ฟรีนะคะการ์ดใส่ให้ฟรีเลยหรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้แบบนี้แต่อยากได้ liner แบบแยกต่างหากก็จัดให้ได้นะคะของแถมมีให้จุกๆเลยนะคะบริการช่วยเหลือบริการแถมนะคะมีให้ทุกคันนะคะที่ออกจากเต็นท์เราไปลูกค้าที่พาคนมาซื้อหรือไม่ใช่แค่ เพื่อนคนรู้จักนะคะคนในครอบครัวนะคะก็สามารถแนะนำเข้ามาซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ ลูกค้าที่รับชมอยู่นะคะอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาบอกการ์ดได้เลยนะคะเดี๋ยวการ์ดจะพาไปชม ก่อนจะหมดเวลาไลฟ์สดนะคะรีบคอมเมนต์เข้ามานะคะเพราะว่าถ้าหมดเวลาไลฟ์สดแล้วเราต้องรอชมไลฟ์สดของวันถัดไปนะคะลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ20 คนที่กำลังดูอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะลดแลกแจกแถมผ่านไลฟ์สดทุกวันนะคะลูกค้าอัปเดตโปรโมชั่นทุกวันเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะที่รับชมอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะอยากทำสัญญากับเราแต่ไม่สะดวกมาเนื่องด้วยไม่มีรถใช้งานหรือไม่มีเวลาว่างมาเนื่องจากทำงานว่างช่วงพักเที่ยงแค่ชั่วโมงเดียวอย่างเงี้ยลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งทางไฟแนนซ์ไปหาท่านถึงที่เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะเตรียมแค่เอกสารไว้ให้เราเลยถ้าลูกค้าไม่สะดวกไปถ่ายเอกสารเรามีเครื่องถ่ายเอกสารไปให้นะคะลูกค้าเตรียมแค่ฉบับจริงไว้เลยนะคะแล้วก็บริการส่วนนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ไปดูกันต่อยาริสนะคะ เห็นมันมีช่วงหนึ่งที่ลูกค้าถามหาเข้ามานะคะกับเจ้ายาริสรุ่นนี้นะคะโฉมนี้เลยนะคะเห็นลูกค้าถามหาเยอะมากเพราะว่าแต่ก่อนเราจะมีอยู่ประมาณ 2-3 คันนะคะรุ่นนี้แต่ว่ามันขายออกไปแล้วแต่ตอนนี้คือเราสต็อกเข้ามาเพิ่มใหม่นะคะด้วยลูกค้าถามหากันเยอะมากนะคะ เป็นตัว 1.5 นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะเกียร์ออโต้นะคะรุ่นปี 2013 นะคะ 2013 ก็ประมาณพ.ศ. 56 นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเราขายเพียงแค่ 209,000 บาทนะคะย้ำอีกครั้งว่า 209,000 บาทผ่อนนะคะราคาผ่อนอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะลูกค้า ประมาณ 3,800 3,900 เป็นโปรช่วยผ่อนนะคะลูกค้า 12 เดือนแรกนะคะใครที่อยากได้ค่างวดประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะโปรช่วยผ่อนเราสามารถจัดให้ได้นะคะผ่อนสบายๆนะคะ 3,000 กว่าบาทนะคะลูกค้า 299,000 บาทนะคะ เกียร์ออโต้รุ่นปี 2013 นะคะลูกค้า ข้างๆกันนี้นะคะเป็นสวิฟนะคะเกียร์ออโต้รุ่นปี 12 ขายเพียง 279,000 บาทนะคะคันนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะใครที่สนใจจัดฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่รอติดตามเราผ่านไลฟ์สดนะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่มาไม่ทันนะคะรับชมย้อนหลังก็สามารถเข้าไปรับชมไลฟ์สดย้อนหลังแล้วก็ rescroll ดูได้เลยนะคะสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ทาง inbox เข้ามาสอบถามทางแอดมินเราได้เลยเรามีสต็อกกว่า300คันนะคะรถเก๋งรถตู้รถกระบะรถตอนเดียว4ประตูแคปสมาร์ทแคปวีโก้ตัว โฉมเก่าโฉมใหม่นะคะรถประมาณแสนกว่าบาทรถใช้งานนะคะมีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็โปรของเราก็คือโปรฟรีดาวน์นะคะหลักๆเลยแล้วก็ตอนนี้โปรคืนทุนยังอยู่นะคะขับฟรี90 วันแล้วก็มีบริการตรวจเช็คฟรีก่อนส่งมอบแล้วก็บริการแถมอีกจุกๆเลยนะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาถามแอดมินเราได้24 ชั่วโมงเลยนะคะเรามีทางแอดมินรอตอบท่านอยู่แล้วเนาะ สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะคะก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันอีกทีนะคะพรุ่งนี้ช่วงพักเที่ยงค่ะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตโปรดีๆให้ท่านได้ชมกันนะคะสวัสดีค่ะ